วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องท่อนะครับ
Okay.
หลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ท่อนะครับ ให้เจ้าซุปเปอร์บูนะครับ เนื่องจากนะครับช่วงนี้ก็ยังไงอ่ะ คือช่วงนี้ตำรวจได้ออกกวาดล้างนะครับ เด็กแว้นนะครับ
What? What the fuck?
ก็แค่อยากมาพูดคุยนะครับ ให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ ได้ฟังนะครับ ช่วงนี้ก็ตำรวจเขาเอาจริงนะครับ จะแต่งนะครับใส่ล้อเล็กหรือไม่ติดกระจกนะครับ ไม่ใส่กระจกนะครับ หรือจะเป็นท่อท่อแต่งนะครับ แต่ว่าไม่ดังเกินกฎหมายกำหนดนะครับ ก็จับเรียบเลยนะครับ คลิปนี้ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆน้องๆนะครับ เบาได้เบาก่อนนะครับ อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ ถ้าเกมมาก็ไม่คุ้มนะครับ เสียเงินนะครับ เสียค่าปรับกันไปนะครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆน้องๆนะครับ เบาได้เบานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ